นี่นะครับ เงาะนะครับ นี่เงาะที่ใช้อาม่าเปิดตาดอกนะครับ แล้วก็อาเธอร์ผสมเกสรนี่ครับดอกกำลังมาแล้วนะครับ
บางส่วนก็เก็บดอกตัวผู้มาแช่น้ำหมักไว้ แล้วก็กรองเอาน้ำเนี่ยไปฉีดดอกตัวเมีย
หมักไว้กี่คืนครับ
หมักไว้คืนนึง
หมักไว้หนึ่งคืน
บางสวนก็เอาดอกก้านดอกตัวผู้ที่บานแล้วเนี่ย ไปมัดติดไว้ที่ยอดของเงาะตัวเมีย ให้ลมมันช่วยพัดเกสรตัวผู้กับตัวเมียช่วยกันผสม
แต่
มันก็จะมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก ถ้าเราใช้อาเธอร์ช่วยผสมเทียมเนี่ย
แต่ ตอนนี้
มันก็จะไม่ต้องกังวลกับดอกตัวผู้กับตัวเมียที่มันจะบานไม่พร้อมกัน
นี
อ่ยากใช้เมื่อไหร่อยากบอกดอกตัวเมียบานเมื่อไหร่ก็ ทยอยฉีดอาเธอร์ได้เลย
ก็คือลดขั้นตอนที่เราเคยใช้
ใช่ใช่
นี่นะครับใช้อาเธอร์เห็นไหมฮะติดดอกดีนะ
เยอะติดเยอะ
ติดเยอะนะ เนี่ยนะครับถ้าใช้อา